ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากจะนำเสนอครับผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่ท่านได้รถนะครับแบรนด์หลักเป็นปี สองพันสิบเอ็ด ครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้พร้อมออปชั่นทุกอย่างนะครับแม็กสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้แล้วเรียบร้อยครับนี่ผ่อนค่างวด สามพัน ได้รถตระกูลแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดบ้านเรานะครับนี่แบรนด์หลักก็อย่างที่ว่าครับมีความนิยมนะครับบ้านเราชอบอีกอย่างหนึ่งที่ประกอบการตัดสินใจซื้อก็คือว่าในการ maintenance ซ่อมแซมนะครับมันค่อนข้างที่จะไม่แรงมากนะครับแล้วก็ศูนย์บริการก็มีเยอะครับที่สำคัญครับใช้เงินในการออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับนะนี่ครับผ่อนค่างวด สามพัน กว่าบาทนะ Toyota Vios เครื่องเดิมๆแบบนี้ครับไม่มีร่องรอยการดัดแปลงสภาพห้องเครื่องมาแม้แต่อย่างใดครับเป็นรถเดิมรถดีแน่นอนครับคุณภาพมาตรฐานนะนี่คานนงคานหน้าทุกอย่างเดิมครับแผ่นสติ๊กเกอร์นะครับมกนะครับทุกอย่างนี่ครับนี่ Toyota นะยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับได้รถปี สองพันสิบเอ็ด ผ่อนค่างวด สามพัน แบบนี้ไปใช้งานนะครับมีอยู่สองคันนะครับสำหรับ Toyota Vios นะมีอยู่สองคันครับให้เลือกระหว่างสีขาวกับสีดำเช่นกันครับผ่อนค่างวดราคาเท่ากันครับปีเดียวกันครับ หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเอ็ด เช่นกันครับสีขาวกับสีดำนะอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าแล้วครับเรามีให้เลือกอยู่สองคันนะครับอยู่ที่ความต้องการว่าท่านอยากจะได้รถสีดำสีขาวนะครับจัดมา
Okay, let's go.
จัดเลยครับผมภายในก็เบาะหนังสีดำนะครับนี่รถเดิมๆนะเบาะเบาะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าจากเดิมจริงๆค่าลมวันจริงๆมันจะเป็นเบาะสีดำนะเอ้ยเบาะผ้าเบาะผ้าเบาะผ้าตอนนี้เป็นเบาะหนังให้แล้วแล้วเรียบร้อยนะนี่ห้องเครื่องล่ะเอ๋โอ้โห สวยนะครับสวยจริงๆนะห้องเครื่องเดิมๆสวยๆแบบนี้ โอ้โห เงาครับเงารถเดิมแน่นอนครับคันหน้าเดิมทุกอย่างเดิม
เงาหรือเงา
เงา นะเงามากนะไม่ต้องห่วงใช้เงินในการออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้แล้วใช่ไหมเรามีโปรโมชั่นนะครับรับเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาทครับโอเคไหม